อ่า Hello สวัสดีครับ รีวิวแอปนี่ครับ แอปอัดหน้าจอ root นะครับ ที่จริงมันไม่ root ก็ใช้ได้แต่ว่าต้องต่อคอม อ่า แต่ว่าผมยังไม่มีคอมเลยก็ไม่รู้จะสอนยังไง อ่า เลยก็สอนแบบ อ่า root แล้ว อ่า ก็ถ่ายได้นะครับ นี่ชื่อแอปชื่อ Record Record อะไรวะ Recordable เหรอ Recordable โอ้ย ช่างเหอะ อ่า ไปดูการตั้งค่ากันครับ นี่ ในแถบนี้ก็นี่ ไอแถบแรกก็คือ Start นะครับ นี่ อันนี้ on application switch ก็คือตอนเปลี่ยนแอปพลิเคชันนะครับ ก็พอเราเปลี่ยนด้วยแอปพลิเคชันปั๊บมันก็จะเริ่ม อันนี้ก็คือเริ่มตอน เอ้ย อันนี้ก็คือนับถอยหลังครับ เวลาพอเรานี่สมมุติเราตั้งค่าแบบนี้เนี่ย ตอนเปลี่ยนแอปพลิเคชัน พอเปลี่ยนแอปพลิเคชันปั๊บ มันก็จะนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ อ่า นี่ก็จะเริ่มถ่าย อ่าถ้านี้ก็คืออะไรไม่รู้ ไม่เข้าใจ ถ้าใครไม่อยากให้นับก็นี่ติ๊กเครื่องหมายถูกออกครับ นี่ อันนี้ก็คือ stop นะครับ นี่ เวลาอันนี้ผมตั้งเป็น อ่า ตอนนี้ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงอะไรนะครับ ช่างเขาตัดกระเบื้องเนาะ อ่า นี่ครับ ต่อต่อต่อ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น stop นะครับ ก็คือผมตั้งให้มันหยุดตอนปิดหน้าจอครับ คือเรากดปิดหน้าจอปั๊บ มันก็จะหยุดถ่าย โอเค นี่ อันนี้ก็คืออะไรวะ ไม่รู้ครับ อันที่สองก็คือให้หยุดตอนกลับมาในแอป Recordable นะครับ แอปเนี่ย เออ ให้กลับมาในแอปเนี้ย มันก็จะหยุดถ่าย หรืออันที่สามก็คือ หยุดตอนปิดหน้าจอครับ นี่ ผมตั้งเป็นอันนี้ เพราะว่าพอเวลาหยุดปั๊บก็กดปิดหน้าจอเลย จบ แค่นี้ จิบจิบ นี่ก็ stealth ก็คือ นี่ ไอเนี่ย ไอปกติพอตอนถ่ายมันจะมีไอคอนแบบนี้ใช่ป่ะเนี่ยเนี่ย ไอคอนแบบเนี้ย เออ อันนี้ผมใช้แอป เอส ซี อาร์ Pro ถ่ายอยู่นะครับ เพราะว่าอะไรเนี่ย แอป Recordable เนี่ย มันถ่ายในนี้ไม่ได้ เออ มันไม่ให้ถ่ายไม่รู้เป็นไร มันหวง เออ เลยต้องใช้แอปอื่นมาถ่าย อ่า นี่ stealth ก็คือเนี่ย ซ่อน ซ่อนอะไรแจ้งเตือนครับ เนี่ย แจ้งเตือนคล้ายๆ เอส ซี อาร์ Pro เนี่ย เนี่ย ซ่อนอันเนี้ย อืม จะตั้งก็ได้ไม่ตั้งก็ได้ ผมไม่ตั้งดีกว่า อย่าให้เขาเห็น นี่มาดูในแถบวิดีโอกันมั่ง นี่นะครับ นี่ frame rate limit ก็คือจำนวนที่ภาพยังไงล่ะ ในการทำงานของแอปพวกนี้มันจะคล้ายๆเหมือนถ่ายรูปติดติดติดกันนะ มันก็จะเหมือนเราเวลาวาดการ์ตูนใส่ในสมุดให้มันขยับไปเรื่อยๆก็พอเปิดหลายๆติด เวลาเปิดเร็วๆก็จะเหมือนค่อยๆขยับใช่ไหมเออ นี่ อันนี้ก็คล้ายๆกัน ในเนี่ย นี่ก็คือให้ตั้งเป็น สามสิบ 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 เหมือนมันถ่ายรูปอะเออสามสิบรูปต่อวินาทีก็คือในหนึ่งวินาทีมันจะถ่ายสามสิบรูปอ่ามันก็จะทำให้มันจะภาพยิ่งลื่นคมชัดขึ้นมันเอ้ยไม่ใช่คมชัดสิมันจะยิ่งลื่นขึ้นเพราะมันต่อต่อกันใช่ปะสมมุติหนึ่งรูปตอนหนึ่งวินาทีอะเออมันก็เหมือนหนึ่งรูปก็ถ่ายแค่หนึ่งวิมันก็ พอถ่ายปั๊บเราอาจจะข้ามไปไหนแล้วมันก็เพิ่งมาถ่ายอีกรอบก็ทำให้ภาพไม่ประติดประต่อกันโอเค นี่ มา so resolution มันก็คือ ความละเอียดมั้งอ่าคือความละเอียดผมปรับเป็นแค่นี้เนี่ยเป็น สามร้อยหกสิบ พี ครับนี่ โอ้ยช่างเขาตัดอีกแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่าเสียงดังหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมไม่ได้เป็นคนฟังเนาะ อ่ะคงจะเสียงดังแหละ อ่านี่นะครับ นี่ก็เป็น resolution มั้งอ่านี่ตอนแรกมันจะตั้งค่าเป็นแบบนี้ นี่แล้วก็มาตั้งนี่เป็นนี้เลยก็ได้สมมุติถ้าสามหก สามร้อยหกสิบ พี มันยังไม่แหลกก็ท่านผู้ชมก็อาจจะตั้งเป็น สี่ร้อยแปดสิบ พี ถ้ายังไม่แหลกอ่าตั้งเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เลยเอาแค่นี้ก็ได้เออเอา เอช ดี พออ่าแค่นี้ อ่าเมื่อกี้เป็นความละเอียดไปแล้วต่อไปความคมชัดนะครับน่าจะนะ นี่ผมปรับเป็นโลเพราะว่าเครื่องผมสเปคก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แหลกๆบ้างเกมเกมกราฟิกสูงๆเจ๊งอะไรแบบนี้เออเพราะว่าเครื่องผมความเร็วแค่หนึ่งจิกแรมแค่ไม่ถึงจิกแต่ใน คู่มือเขียนว่าหนึ่งจิกอะเนาะ อืม ความเร็ว ซี พี ยู สองหัวเองอ่าความเร็วก็แค่หนึ่งจิกว้ายซื้อมาได้ <laughs> รอเล่นครับมันก็มีประโยชน์เหมือนกัน อ่านี่ผมตั้งเป็นโลนะครับถ้าสมมุติท่านผู้ชมตั้งโลไม่แหลกโอ้ปรับเป็นมีเดียมเลยอ่า โอเค อ่าต่อไป use hardware ตอน มาแรกๆมันจะติ๊กให้นะครับให้ติ๊กออกครับเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าติ๊ก use hardware เนี่ยแล้วพอไปถ่ายแป๊บหนึ่ง มันจะแหลกไหมเนี่ยเพราะว่าถ่ายไปด้วยอัดไปด้วยอ่ะกดออกแบบนี้ เนี่ยจะนับถอยหลังแบบเนี้ย เนี่ย คงน่าจะแหลกนะในเวลาดูเพราะว่ามันทั้งอัดอันนี้อัดแล้วอัดซ้อนกันอีกเนี่ย อ่ะ หยุดเฮ้ยลืมไปหยุดไม่ได้เวรกรรม แล้ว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  หยุดไงดี มันต้องปิดหน้าจอ อ่าไม่งั้นมันก็หยุดทั้งคู่เลย กรรม อ่ะ อ่ากลับมายิงกันอีกรอบนะครับหลังจากที่เมื่อกี้อัดกันไปแล้วเพราะว่าผมลืมว่าไปตั้งค่าให้มันปิดหน้าจอแล้วมันหยุดแล้ว เอส ซี อาร์ Pro ที่ผมอัดอยู่มันก็ตั้งค่าให้มันหยุดเลยก็หยุดทั้งคู่เลยนี่ นี่นะครับเวลาเนี่ยตั้งตรงเนี้ย เนี่ยเวลาติ๊กตรงเนี้ยเวลาใช้ เนี่ยติ๊กตรงเนี้ย เนี่ย use hardware เนี่ย ห้ามติ๊กนะครับถ้าติ๊กแล้วนี่มันจะ วิดีโอจะเป็นแบบนี้ แนวแนวแนว ขออภัย วิดีโอนี้ไม่สามารถเล่นได้ครับ อ่า ตกลงไปเลย ลบทิ้งแม่ง อ่า ลบเลย อ่าครับ ต่อต่อ ถึงไหนแล้ว นี่ use hardware ใช่ไหมครับ นี่ไม่ต้องไปติ๊กมันนะ อ่า สมมุติถ้าใครบางคนอาจจะลองไปติ๊กก็ได้ครับ ถ้ามันนานได้ก็ อ่า ไม่เป็นไร ติ๊กก็ได้ อันนี้สมมุติภาพไม่เหมือนแบบไม่เหมือนจริงก็นี่มาติ๊กใช่ไหม ไม่รู้ฮะ ไม่รู้ อ่ะ เปลี่ยนไปผ่าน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  อันนี้ audio ครับ นี่คือเสียงที่เราพูด นี่ เสียงที่เราพูดนะครับ นี่ อันนี้ก็ถ้าติ๊กมันก็คือจะบันทึก ถ้าไม่ติ๊กก็ไม่บันทึก อ่า นี่ก็คือความคมชัดนะ ถ้าเป็น low มันจะเสียงยังไงล่ะ ยังไงวะ แหลมแหลมมั้งไม่รู้เหมือนกันนะ มันจะไม่ค่อยเหมือนจริง นี่ปรับเป็น high เลย มันจะเสียงเหมือนเรา นี่ อ่า พอมาถึงแท็บนี้ ไอ้ก๊าซอะไรแก๊สเตอร์ แคสอะไรไม่รู้เนี่ย อ่า ปรับ ถ้าอยากให้มัน ถ้าอยากให้คนเห็นอะไรตรงจุดนะครับ นี่ให้เป็น ให้ติ๊กเครื่องหมายถูก ถ้าไม่อยากให้เป็นเนี่ย เห็นเป็นจุดแบบเนี้ย ก็ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะครับ นี่ อันนี้ก็คือสีของจุดนะครับ นี่ปรับเป็นสีได้ โอเค อืม แอปนี้มีประโยชน์มากมายครับ อ่า เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะทดลองอัดบ้างนะครับ อ่า แป๊บนึงเดี๋ยวเปลี่ยนแอปก่อน น่ะ มาถึงรีวิวกันแล้ว อ่ะ อันนี้ก็มาอยู่ในโลก Minecraft ครับ ครับ ใน Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ นี่เป็นบิวที่หก เฮ้ย พอ พอ ผมไม่เล่น ผมไม่เล่น อ่า ก็ เวลาตอนอัดอาจจะไม่ค่อยแหลกนะครับ แต่เวลาไปดูวิดีโอก็ไม่รู้เหมือนกัน อึบ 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 ไม่เล่น ไม่เล่น ผมไม่เล่น แป๊บนึง นี่ เดี๋ยวลองปรับกราฟิกให้มันนั้นเนาะ อืม เปิดให้หมด แหลก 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 อืม มีท้องฟงท้องฟ้า คงจะแหลกกันสินะ เออ ตอนเล่นนั้นจะยังไม่ค่อยแหลกนะครับ แต่ตอนที่พอมาถ่ายก็อาจจะแหลกบ้าง อ่ะ เดี๋ยวรอให้เช้าก่อน หรือไม่ อ่า shot by skeleton scale skeleton อ่า skeleton นะครับ อ่า อ่า ก็ไม่ถึงกับแหลกมากอะไรขนาดนั้นมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องลองไปดูวิดีโอนะ ตอนถ่ายอะไม่รู้หรอกเพราะมันลื่นมากตอนถ่ายอะ แต่พออัดเสร็จนี่แหละ ไม่รู้เหมือนกัน มาสู้กับ creeper เจอกันได้ ไปตายซะ จะลงน้ำไหม อืม แล้วไก่ก็มา ผมไม่เล่นครับ ผมไม่เล่น ผมไม่เล่น ไม่เล่น ไม่เล่น กูไม่เล่นนะ แล้วจะเข้าออกเข้าออกแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย เมื่อไหร่ อ้าว ตายแล้ว อ่า มา แล้วเมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย เอ ดวงจันทร์หาย อ้อ อ่ะ อีกแป๊บนึงจะเช้า ตัวอะไร เป็นไร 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 เป็นไรฮะ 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 อันนี้อะไรฮะ อ่า เดี๋ยวอันนี้ลองถ่ายนะครับ อึบ อึบ เอือ เอือ โอ้ย แพ้เลย เดินหน้าอย่างเดียวครับ ไม่ถอยหลัง นะ อะไรวะ ฮ่า ไอ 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 ใครไอ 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 เอื้อ เอื้อ ใครไอ ใครไอ เมื่อไหร่จะเช้าวะ อุ้ย ตกใจหมดเลย อื้อหือ ว้าย สไปเดอร์ เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย อุ้ย อือหือ เอา จะลุมอย่างเดียวเลยเหรอ ไม่ใช่ เอส Pocket นะ ใน พี วี พี จะลุม <laughs> มา ขี้เกียจรอเช้าละ บายแล้วครับ เฮ้ย ไม่ดีกว่า ยังไม่บาย มา อ่ะ ออกแค่นี้พอแล้วกัน มา ออกนะครับ มา หลังจากที่ถ่ายกันไปแล้วนะครับ นี่ ก็เราจะมาดูวิดีโอกันนะครับ นี่ที่ถ่ายไปเมื่อกี้เนี่ย อ่า นี่เวลากดไปนี่ ก็กดติ๊กหนึ่งแล้วก็กด play นะครับ
มาถึงรีวิวกันแล้ว
แป๊บหนึ่ง ได้ยินเสียงกันไหมเนี่ย
ครับ
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง
Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ นี่เป็นบิวที่
ไม่รู้จะได้ยินเสียงกันเปล่า อ่า
เล่นผมไม่เล่น
ดูดิ
อ่าก็
ได้ยินเสียงไหมครับอ่าน่าจะได้ยินเสียงนะ
เวลาตอนอัดอาจจะไม่ค่อยแหลกนะครับแต่เวลาไปดูวิดีโอก็ไม่รู้เหมือนกัน
ดังเกินไหมเนี่ย เหมือนจะดังเกิน อ่า นี่ครับ ก็ดู ไม่รู้จะแหลกไหมนะ
ไม่เล่น
อ้าว อ่า
ไม่เล่นแป๊บนึง นี่เดี๋ยวลองปรับกราฟิกให้มันนั่นหน่อย
ก็ถือว่าดีนะครับนี่ตอน แป๊บหนึ่ง ดังไปไหม
แหลกแหลกแหลก
อ่า ตอนนี้ใช้ เอส ซี อาร์ Pro ถ่ายนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ยังไงล่ะ
ตอนเล่น
อันนี้ดูวิดีโอใช่ไหมล่ะ เออ
ตอนที่
ตอนวิดีโอเนี่ย โอ้ย จะอธิบายไงดีวะ ในวิดีโอใช้ Recordable Pro ถ่าย แต่ใน
เกม
แต่ถ่ายวิดีโอ วิดีโอนะ ใช้ เอส ซี อาร์ Pro ถ่ายก็อาจจะแหลกนะครับ ที่จริงมันไม่แหลกหรอก อ่า เชื่อผมได้ ของผมไม่แหลกนะ แต่ของท่านผู้ชมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค
รู้เหมือนกันนะ ต้องลองไป ดูวิดีโอนะ ตอนถ่ายไม่รู้หรอกมันลื่น
โอ้ยซับซ้อน พอ จบจบพอครับ อ่า บายนะครับ อ่า เอาไม่ออก โอ้ย ต้องใส่ต้องกดออก อ่า